สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับการพากย์มังงะจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉินหนานของเราวันนี้ผมจะมาพากย์ในตอนที่สามร้อยสี่สิบสามนะครับ ผมจะขอเปลี่ยนขนาดรูปภาพนิดนึงนะครับถ้าไม่ถูกใจจะเป็นทำเป็นแบบเดิมก็ได้นะครับ ยังกล้าที่จะโจมตีแบบเดิมอีกงั้นหรือ นี่เจ้าไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาเลยหรือต้วนฉิงเจ้าได้เลือกเส้นทางสู่นรกแทนที่จะเลือกเส้นทางสู่สวรรค์ข้าได้กลืนกินโอสถเสริมพลังวิญญาณแล้วไม่มีทางที่เจ้าจะมีโอกาสต่อสู้กับข้าตายซะเถอะ ฟาดฟัน วิชารวมหนึ่งโจมตีสวรรค์ ท่านพูดว่าจะตัดหัวของข้าใช่หรือไม่ คราวนี้ถึงตาที่ข้าพูดกับท่านบ้าง ช้าก่อน ต้วนจิงเจ้าสังหารเขาไม่ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานั้นเกินกว่าจะรับไหวใจเย็นลงก่อนถึงแม้กองพลังหงเพลิงจะอยากช่วยเจ้าเขาก็ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ต้วนจิงทบทวนอีกครั้งก่อนลงมือ ท่านพ่อของข้าจะไม่มีวันให้อภัยเจ้าหากเจ้าสังหารข้าในวันนี้กระทั่งกองกำลังหงเพลิงก็ไม่อาจจะปกป้องเจ้าได้ เจ้าควรจะปล่อยข้าไป ฮ่าฮ่าฮ่าต้วนชิง หากข้าเป็นเจ้าตอนนี้ข้าคงลงมือไปแล้วแม้ว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ารอดมาได้อย่างไรแต่เจ้าเกือบที่จะตายเพราะเขา เจ้ายังทนเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรเจ้ายังเป็นชายอกสามศอกอยู่หรือไม่ เอาละก็แน่อยู่แล้วหากเจ้ากลัวก็เมินคำพูดของข้าไปเสีย หุบปากซะ วันนี้ไม่มีใครหยุดข้าได้ จอมยุทธเจียงทำได้ดีมาก นางเจ้าเล่ห์คนนี้คิดจะทำอะไรของนางนะ เจียงพี่หลานเจ้าพยายามจะช่วยเขางั้นหรือ ไม่ ข้าจะเป็นผู้สังหารเขาเอง ยายผู้หญิงคนนั้น องค์ชายสองถูกปลงพระชนเปิดรอยแยกสู่เขตแดนลึกลับหลงหยวนเดี๋ยวนี้แล้วจับฆาตกรนั่น โชคดีนะที่ไม่ใช่ต้วนฉิงลงมือ คนเดียว ยังไม่พอชายคนนี้ต้องตายด้วย เออ นี่เจ้า ทำไมกัน หึ นี่คือ เด็กหญิงพยองผู้ที่กล้าสังหารบุตรชายของข้าเป็นใครกัน บอกนามของเจ้ามา ฮึ แตกฮือไม่เป็นกระบวนเช่นนี้เพียงองค์ชายคนหนึ่งถูกสังหารเมืองนภาลัยโบราณช่างน่าผิดหวังยิ่งนักนางสมควรถูกสังหารแล้ว ช่างกล้านัก เจ้ากล้าทำตัวเหยียดหยามหลังจากสังหารองค์ชายหรือ เพื่อที่จะไม่เป็นกังวลใจ บอกนามของเจ้ามาซะ อยากรู้นามของข้าอย่างนั้นหรือ รูปร่างแท้จริงของข้านามที่แท้จริงของข้า ชื่อของข้าคือ ฉินหนาน แปลงกายเป็นข้าอย่างนั้นหรือ เขากำลังคิดจะทำอะไร ดูเหมือนว่าเขากำลังช่วยฉัน ฉินหนาน เป็นเขาจริงหรือไม่ ข้าใช้วิชาสังเกตตรวจสอบดูแล้ว และยืนยันได้ว่าเขาใช้วิชาพรางกาย เลิกพูดไร้สาระ สี่มหาอำนาจใหญ่ไล่ตามล่าข้ามานานแล้ว การสังหารองค์ชายรอง ก็เป็นเพียงการเตือนเจ้า เมืองนภาลัยโบราณควรหยุดตามล่าข้าเสียที ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่ปราณี ไม่ดีแน่ เขากำลังคิดหนี จับตัวเขาไว้ เผาผลาญพลังชีวิต ค่ายกลหวนคืนสู่สวรรค์ ฝ่ามือทำลายสวรรค์ เขายังไปได้ไม่ไกล ราชองครักษ์ ขุนนาง กองกำลังพยัคฆ์ขาว กองกำลังหงเพลิง และกองกำลังเต่าทมิฬ ฟังข้า เคลื่อนพลค้นหาตัวเขาเดี๋ยวนี้ ไม่ว่ายังไง ต้องจับตัวเขามาให้ได้ ข้ารู้ ชินนานผู้นี้ไม่ธรรมดา ข้าไม่รู้เลยว่าเหตุใดสี่มหาอำนาจใหญ่ถึงได้กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะไล่ล่าเขานัก องค์ชายสามผู้นี้ช่างเป็นผู้รอบรู้เสียจริงๆ ไปกันเถิด ต้วนฉิง องค์ชายสามโปรดรอสักครู่ ข้าจะมอบลมปราณของข้าให้แก่ผู้อาวุโสหลงหยวนเสียก่อน สหายน้อยต้วนฉิง ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีขุมพลังมากขนาดนี้ ข้าติดค้างบุญคุณครั้งใหญ่เจ้าแล้ว หากข้าสามารถพัฒนาไปสู่ขอบเขตปราดยุทธได้ มันช่างวิเศษยิ่ง อย่ากังวลเลยท่านผู้อาวุโส ป่าจันดารา คินนาน ข้าชดใช้คืนให้แล้วนะ สำหรับที่ผู้นำศักดิ์สิทธิ์คินหลงให้โอกาสข้า นับแต่วันนี้เจียงปี้หลานคนเก่าได้จากไป ราชายมทูตเองก็จากไปแล้ว นับแต่วันนี้ข้าจะเป็นคนใหม่ ณ หอฝึกยุทธกองกำลังหงเพลิง ข้าไม่ได้มีพลังมากพอจะต่อกรกับพยัคฆ์ขาวเซียวหยือและตีเฟิงหยุน ข้าคงต้องกลืนกินศิลาแรกเริ่ม ห้าล้านแปดแสนก้อนนี้แล้ว คืนชีพหงเพลิงปีกโลหิต หัวหน้าโจ ต้วนฉิง เจ้าอยู่นี่เองหรือ ข้ามีเรื่องที่จะบอกเจ้า พระราชพิธีเคารพสวรรค์จะจัดขึ้นในอีกสิบวัน งานนี้นับเป็นวันสำคัญที่สุดของเมืองนภาลัยโบราณ ข้าเชื่อว่าพยัคฆ์ขาวเซียวหยือและตีเฟิงหยุนจะลงมือที่นั่น หากเป็นเช่นนั้นผู้อาวุโส เรามาฟื้นคืนชีพหงเพลิงปีกโลหิตในวันนี้กันเถิด ฟื้นคืนชีพงั้นหรือ เจ้าแน่ใจเรื่องนี้หรอ ข้าได้กลืนกินศิลาแรกเริ่มที่ท่านมอบให้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แม้แต่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาในตอนนี้ก็อยู่ในระดับพิภพขั้นที่แปดแล้ว สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป มีใครสับสนเกี่ยวกับขอบเขตจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และขอบเขตวรยุทธ์บ้างไหมครับ ถ้ามีเม้นไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้